โชเซ่ มูรินโญ่ เชื่อมั่น คริสเตียโน่ โรนัลโด จะเป็นคนสำคัญพาโปรตุเกสประสบความสำเร็จในยูโร 2024 โชเซ่ มูรินโญ่ กุนซือจอมเก๋า เปิดเผยความเชื่อมั่นว่า คริสเตียโน่ โรนัลโด จะเป็นคีย์แมนคนสำคัญที่นำทีมชาติโปรตุเกสสู่ความสำเร็จในศึกฟุตบอลยูโร 2024 ที่กำลังจะมาถึง มูรินโญ่กล่าวว่า คริสเตียโน่ โรนัลโด เป็นคนที่รู้และเข้าใจความรู้สึกของตัวเองตลอดเวลา เป้าหมายของเขาคืออะไร โค้ชต้องใช้งานเขาอย่างไร ไม่ว่าจะส่งเขาลงสนามทุกนาทีของทุกเกม หรือปกป้องเขาในช่วงเวลาสำคัญ แต่มีหลายสิ่งที่อยู่ภายในทีม ซึ่งเป็นที่รู้กันอยู่ระหว่างพวกเขา คริสเตียโน่ โรนัลโดมีอิทธิพลมากมาย และเขาจะทำประตูได้ ผมไม่เชื่อว่าเขาจะจบจากการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรปโดยไม่มีประตูเลย มูรินโญ่ยังเสริมว่า ผมคิดว่าแทบทุกคนก็คิดแบบเดียวกันว่า โปรตุเกส อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนี และสเปนจะมีลุ้น ในฟุตบอลยูโร 2024 ครั้งนี้ สำหรับโรนัลโดวัย 39 ปี ยูโร 2024 อาจเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่สุดท้าย ในชีวิตการค้าแข้งของเขา เขาจึงมุ่งมั่นที่จะลงเล่นอย่างเต็มที่ เพื่อเป็นการสั่งลาแฟนบอลและเพื่อนร่วมทีม โดยคาดหวังว่าจะสามารถนำทีมโปรตุเกสประสบความสำเร็จอีกครั้งในศึกยูโรครั้งนี้